โอ้ โอ้โห ได้แล้วครับ เราก็มาถึงครับ มาเจอฝนนะครับ อยู่ที่แปลง 26 นะครับ
อ๋อ เป็นผักครับ
ผักอะไร
ผักกูด ผักกูด
มีไหมบังยา มีอะไร
มีผัก
นี่ครับ น้ำตกแม่ลัง มึง ลุกขึ้น ลุกขึ้น ยังแม่ลัง
ยอดครับ สูง ลื่นครับ
ลื่นไปแล้ว มาเก็บผักกระจูดนะครับ
ผักกูด ไม่ใช่ผักกระจูด
อ๋อ เก็บผักกูดนะครับ ผักกูด
แค่หักมันแล้วก็พับแบบนี้ มันก็หลุด
แล้วต้องหักทั้งต้นไหมครับ
ไม่ ไม่ นี่กิ่งมัน นี่แบบนี้ หักประมาณนี้ จับผักกูดไว้หนึ่งกำ เปิดถุงเอาไว้ ก็ใส่มันเข้าไป ง่ายๆ นะครับ
ซุปกระดูกครับ ซุปกระดูก
ซุปซี่โครง ซี่โครงวัว วัว
อันนี้ใส่อะไรลงไปบ้างครับ
ใส่เครื่องซุปครับ การเด็ดนะครับ ผักกูด
เด็ด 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 เด็ด
ซุป ซุปกระดูกวัวนะครับ ซึ่ง แบยาเป็นคนเป็นเชฟยาเป็นคนทำนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวกระดูกที่เราเอามาใช้ อันนี้เป็นกระดูกซี่โครง
เช้ามาครับ วันนี้บางยาของเราพาไปไหนก็ไม่รู้ โอ้
เลหมอกฮะเล
ไหนไหนชี้สิ
ว่าไงน้องลาจ้าพี่เบานะหลงรักคนตั้งนานแรกที่เราปะนะเจอน้องลา
นี่เราอยู่กันที่น้ำตกเขาเรียกศรีบาหลงนะครับ เป็นน้ำตกที่เป็นต้นน้ำของคนภักดีนะครับ
ตอนพี่ยังสับรางแต่พี่ก็
น้ำทั้งหมดที่เขาใช้ก็จะมาจากตรงนี้
ทิ้งหมดทุกอย่างไอ้เรื่องที่เคยทำอย่าไปจำมันเป็นเรื่องโบราณโทษที่ทำแต่มันไม่กินหมูเป็นหมอดูก็ชอบเข้าตั้งแหวลองดูครับลองคบกับคนแค่แล้วมันจะดูแป๊กเราได้เป็นแบบไม่เป็นไรถ้าน้องยังไม่พร้อมลองคุยดูสักก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเรื่องเงินทองพี่มีเป็นกองกองแค่น้องนั้นยอมยอมเท่านี้ก็ได้ไปปานว่าแบนอเวอเดกันในดีแบแต่ยอโอเกทัวยอก็อยากดอกซอบีแม่กิโตโอเกบอดอดอกบานันกะเจชีเยตาเบอดอรุวิอยู่ต่อไม่แค่จะว่าแล้วก็ไม่แค่อาเปดอกบัวกิเจดอกมาละกะลุดิดอกงามเบสแนตลอดชีวิตนะอาเปดอกงีซะก็ได้ก็ยูระอดีตตุลาเจ้าแม่บาเกนะแต่เบดอกว่าไงน้องลาจ้าพี่เบานะหลงรักคนตั้งนานแรกที่เราปะนะเจอน้องลาตอนพี่ยังสับรางแต่พี่ขอสัญญาเชิญน้องมาจะทิ้งหมดทุกอย่างไอ้เรื่องที่
จุบไอ้ ยาวแหละเนี่ย
เข้าอีกแล้ว
เคยทำอย่าไปจำ
โอ้ยวายนี่แบบนี้
เรื่องโบราณ
นั่งโต๊ะ และที่สาง แค่ป่านะครับ เป็นไงนะครับ มึงลุกเลย ป่านะครับป่า
กูได้ใส่ชาโคมา
ย โอ้
Tanya wa beno we adik kena di be. Tanya orang tua yo royak tak sobi me. Kita orang bodoh tak faham ke tek cie tapi ada duit kita macam bawa lah kau mikir.
เรามาป่าต้นน้ำ นะครับ
Orang tak buah, kita tak bilang. Kalau duit ada kena dalamชีวิตนะ Ada tak kita, kena kau jurang. Hati pula tu banyak kita berdakwah. Wah kena ลาก็พี่เบานะ ลงรักคนตั้งนานแรกที่เราปะหน้าเจอน้อง
ทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นไปตาปอแล้ว
สัญญาเจอน้องมาเจอ
น้ำซุปฉลาม
อย่างไอ้เรื่องที่เคยทำ
เยอะต่อ
มันเป็นเรื่องโบราณว่าไงน้องว่าจะพี่เบานะหลงรักคุณตั้งนานแรกที่เราปะหน้าเจอน้องลาตอน
เยอะต่อนะเยอะต่อนะว่าน้ำจุกจุกหมดเลย เราทะลุที่ไหนนะครับตอนนี้
รางแต่พี่ขอสัญญาเชิญน้องมาเจอทิ้งหมดทุกอย่างไอ้เรื่องที่เคยทำอย่าไปจำ
เนเธอร์แลนด์ นี่ไง
มันเป็นเรื่องโบราณ
1 2 1 2
Ku pergi hanya sebentar saja, bukannya untuk menjauhimu. Mencoba untuk cari bagaimana baiknya untuk berdua. Setelah ku putuskan kembali untuk pulang mencarimu kekasih, tetapi
แล้วมันจะเล่นหนาบ้านแล้วครับ
โอ้โห เลือดสาด พระชีคนขาว
Apakah
หนึ่งถุงนะครับ
kau sudah
ถึงพอแล้วครับ
บอกเจ้าของไว้
บอกแล้ว บอกว่าเอาได้
มันคือ
Tolong jangan
บอกแล้วเจ้าของว่าจะมาเอารอบใหม่ นี่คือรอบใหม่นะ
หลังจากที่ได้ผักชีมาฮะ
Egomu saja. Aku masih di sini. Dia tak tahu betapa
มาดูสวน ไหนสวนเราอยู่ไหน
sulitnya aku selama ini cintai kamu. Aku masih denganmu.